นี่คือ ห้า อาหารแปลกที่มีอยู่จริงบนโลกนี้ อันสุดท้ายบอกเลยว่าคนไทยรู้จักเมนูนี้กันดี คอมเมนต์หน่อย เมนูไหนที่คุณคิดว่าอย่าได้มาใกล้เชียว แต่ก่อนจะไปดูกัน ถ้าคุณกดไลค์และกดติดตามตอนนี้ ขอให้มื้อต่อไปของคุณ ได้ทานอาหารที่ไม่มีขนแปลกๆ อยู่ข้างใน อันแรกปลาร้าสวีเดน กลิ่นแรงจนห้ามเปิดในที่สาธารณะ แค่เปิดกระป๋อง บางคนถึงขั้นอ้วกก่อนชิม แต่ว่าคนที่ชอบก็บอกว่าอร่อยอย่าบอกใคร ต่อมาไข่หมึกยักษ์เคี้ยวแล้วเหมือนแตกตัวในปาก บางคนบอกฟิน บางคนบอกเหมือนกินไข่มุกทะเล ถัดไปชีสมีหนอน ชีสหมักจนมีหนอนดิ้นอยู่ข้างใน และเขากินทั้งชีสทั้งหนอนด้วย แม้ผิดกฎหมายขายในบางประเทศ แต่ชาวซาร์ดิเนียบอกว่านี่แหละรสชาติของชีสที่แท้จริง ลำดับที่ สี่ ดวงตาปลาทูน่าญี่ปุ่น ใหญ่มากจนใส่ถ้วยแทบไม่พอ บางคนบอกมันเด้งๆเคี้ยวสนุก แต่บางคนเห็นแล้วขนลุกไปทั้งตัว และสุดท้าย ดักแด้ทอดของกินเล่นบ้านเรา กรอบมันเค็มนิดๆ บางคนติดใจจนเคี้ยวเพลิน แต่บางคนแค่เห็นก็วิ่งหนีสุดชีวิต ถ้าเลือกได้แค่หนึ่งเมนู คุณกล้าลองอันไหนที่สุด คอมเมนต์ไว้เลย